สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้ม กกอกนะครับ ได้เวลาทานข้าวเที่ยงนะครับ แล้วก็จะลุยต่อ
ข้างในพ่นอยู่บ่
ฮะ
อ้าเอาเนาะข้างใน
ซาวกันนะ
เนาะ
คนเอาก็ได้ข้างใน
อ่ะ
มียามันติดไฟนะของยำกระจก
อืม
ไปออกต้องติดไฟ
กระจกเลยเอาอันนั้นก็ยังจะอันมาหาแม่มาปิดอยู่ได้ทางหลังข้างนั่นก็
โอ้แมน ว่า
ปิดแบบข้านเซ็ตไม่นั่นหรอก
อืม
อ้าเอาข้างใน
ยังหาหนังสือพิมพ์มาปิดขอบหน้าต่างอยู่นะก็
แมน
มาพ่นสีชมพูแล้วมันละอุกอ่างอยู่หากระดาษ
อืม
หนังสือพิมพ์มาปิดจนว่าเนี่ยประตูนั่นก็ขอบลงมา กระดาษกาว
โอ้แมง
ขอบไฟมาให้
คือเป็นเปลืองพุ่นเนาะ ว่ากระดาษ
หนังสือพิมพ์แล้ว
อืม
บ่มีกินเนาะ
อืม
อืม
อืมบ่มีกิน
เงียบ ปกติ
โอ้มันแพงสี
อืมดีแล้ว
สีเกือบหมื่นอ่ะ
อืม
ก็สี ก็ยังดี
บ่มีกินดอกกูมือสี
อืม
พระภู
มันคือสีน้ำมัน
ครับ
เด็กเก่าโอ้ยทาเข้าไป
อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิแมงไอ
สีน้ำมันมันมีกลิ่น
เอฟ ซี เขาให้เอามาให้
เดี๋ยว ให้ผมทำไมครับ
อ้าวก็ไม่รู้นะ
ไว้เขาให้ก็ยิบเอามันกว่า
อืม
ครับขอบคุณ
อืม
บ่เอาบ่
ครับ
ไปถามดู
เออก็ไม่รู้นะ
อืม
เออเขาบอกว่าเอามาให้แมงทับพลู
อืม
เป็นหนี้หรือแมงทับพลูหรือเปล่าล่ะ
อืม
เหรอใครไม่ได้เป็นหนี้บอก
เป็นนะครับ
ฮะ
เป็นเป็นเป็น
เออ
นะครับ
เออ
อืม
คนที่เป็นหนี้เนี่ย
อ๋อครับผม
รู้แล้วไหม
อ๋อผมรู้แล้วครับผม
เออเขาบอกว่าเป็นหนี้แมงทับพลูอยู่หนึ่งพันบาทใช่ไหม
อ่าครับผม
เอองั้นรู้แล้วก็ไม่ต้องบอกชื่อ
อืม
ครับผม
เออโอเคงั้น
อืม
ครับผม
รู้แล้ว
เขา
เอาเลยแซ่บ
เห็นได้งูเขียวหางไหม
เขียวหางใหม่จักว่าได้เพิ่งอยู่
ช่างก็กินข้าวนะครับผม
งูเขียวหางใหม่บุกบ้านยายฮันนี่บ่
โอ้ลงนั่นบ่
อืม
บ่เหลียว <laughs> พี่ได้ลงเลย ลงก็จะลงก็เลยลืมละ ลงก็ลืมแล้ว
อ๋อ
ช่างก็ไปกินข้าวนะครับสีแล้วก็
รู้ไหม
พักผ่อนนะครับแล้วก็ทำงานนะครับนะ
ไม่ลึก
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้อง
อืม
ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
ได้เหมาข้อเขาสามพัน
ต้องบอก ห้าร้อยต้น
นะ ได้เหมาข้อเขาสามพันได้เจอสี่ร้อยห้าร้อยกระสอบอยู่นะ
โอ้
อืม
ก็นั่นแหละ เดี๋ยวมันดีกว่ากันได้ล่ะ ดีกว่าปุ๋ยนั่นดู
มันได้กินยาวนะอันนี้ครับ ปุ๋ยเคมีแบบข้าวเดียว
หกเดือนใส่เท่านึง
เอาขี้งัวไปกองไว้เนี่ย เบิ่งได้ยามฝนหากมันขึ้นมา
อืม
ครับ
มากิน
งานงาน
เหรอ
หากฝอยมันน่ะ
มากินน้ำทุ่งปุยแล้ว
อืม เหรอ
อืม
เอาเขาต้องสีเลยบ่
เออ
มันคานมาบ่ได้เอาบ่ได้โลออกเลย
บ่
อืม
กินเบิดถุงปุ๋ยละดูดกินทั้งใต้ละเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งเด้อ
อืม หน้าฝนเต้
ไปปลา ไปปลาสิ
มันสิเบาๆลงไปล่ะ
อืม
อืมเต้
ไปซะ
ปลากันสิไปว่านนี่ ฝนตกมันน้ำไหลนี่เบิด
อืม โอ้ มันใส่กระจกผ้าไว้
เอาไว้จังซี่นะเว้ย
อืม น้ำอีกบ่พอ
พอแล้วครับ มันคือดินตัวเนาะ
กระดานมันคือพิมพ์เท่าไหร่ละบัด
ศูนย์แปดแปดสองเนาะทะเบียนแต่ก่อน ทะเบียนใหม่นี่ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด
อืม
อ้าวของลุงเด้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเมื่อนี่บ่หรือเปลี่ยนแต่ว่า
มินี่ครับ
นี่นะ
อืมมันเหลือมือไม่ออก
เป็นมินี่
แต่เปลี่ยนจากป้ายแดงมาบ่
อืม
อืม
แม่น
มันป้ายฟ้า ตู้
ว่าไปแล้วสู้ๆนะ
อืม
คอยบอกเพื่อนเนาะเปลี่ยนเป็นป้ายกลางเขาว่าไปกรุงเทพใหม่วะ
อืม
หันมานี่มันยังไงวะ
ไปได้ตลอด
เอาป้ายกลางเลยขึ้นทะเบียนกรุงเทพไปเลย
บ่แน่ดิ
แม่นแถวเขตมุกเขาจะไปกรุงเทพเขาก็ควักไอ้แล้ว
นี่บ่ สิบเจ็ดนี่บ่แน่
เพราะว่าเป็นอย่างเต้ ถ้าเขาเอาไปจังหวัด เวลาเขาไปเจอด่านเขาจะสิโบกเลย
คือคือของเจ้า
โอ้
นั่นแหละผมค่อย
บ่แม่น
ไปยกปั๊บโบกก่อนเลย
คนนอก คนนอกถิ่นมาไอ้นี่เพิ่นว่า
อืม
อืมแล้ว
ว่าเออ
ป้ายกลางอะไรเลย
ป้ายกรุงเทพมันเป็นป้ายกลางใช้ได้เบิด
อืม ให้เป็นป้ายกลาง
มันมีป้ายระบุจังหวัดนี่เขาโอ้ยเขาอยากโบก
ตอนแรกเขาบอกเพิ่นว่าสามพันบ่เกินสามเพิ่นว่าห้าเพิ่นว่ามันนี่
ผมค่อยหน่วยเจอด่านเปิดไซเรนแล้วบัดนี้
อืม
ก็เจอแจ้งแล้ว
นะ
เปิดไซเรนเลยเวลาเจอด่านมันจังมาโบกสร้างเลย
อืม อืม
เสียเวลา
เขามาถามว่าทำไม มีไฟเลน
มีใบอนุญาตครับ
เขาตรวจอยู่
เออ
ตรวจครับ
รถนี่นี่จะเก่าเขาบ่ตรวจเห็น
ตรวจ
กรุงเทพบ่เลือกบ่
กรุงเทพกรุงเทพเขาบ่ตรวจเลย
เออ
มันเป็นป้ายกลาง ผมมายุไซเรนบ่บ่บ่ได้เปิดเทื่อ เพิ่นบอกว่าบ่ได้บ่นั่นก็บ่ลองน้ำเพิ่นว่าเลยบ่เปิด ยามเกิดยามขึ้นสว่างโล่ยิ่งตาเขามา
ไปไกลเจอแต่ใบสั่งไฟแดง
<laughs>
พอมันสีเหลืองแล้วเขาให้หยุดไปเต็กนะ
แม่ สีเหลืองปกติสีเหลืองต้องเบรก
เออ
เรื่องหยุด
หยุดเยี่ยมหยุด
อย่าเข้าไปเข้าไปหมดคอยก็ไป สีเหลือง
เดี๋ยวคนก็ไป
อืม
ตามไม่ได้ก็บอก
มันบ่ได้
เพราะว่ามัน มันพอกระเทินนะแต่ถ้าว่าเกิดอุบัติเหตุจริงๆเขาจะรับผิดชอบเอานะ
บอก อืม นี่จะไปสั่งมาแต่ทางไกลพุ่นล่ะ
แล้วมาเบิ่งดู
คือออกรถ
อืม
มันเป็นบางหม่องกับซุ่มซนแท้ๆผมเขาจังติด
แม่น
กล้องวงจรปิด
ว่าตัวนี้กล้องหลายเด้อเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ยปันแสงผ้าผ้าแมปโดดเรียบร้อย
ปวดกล้องแม่ มูจะหางกับซี่ห้าโตตั้งอะไรกันโอ้ยปวดเหลือ
คันนี้ก็ว่าได้ไปต่อทะเบียนเขาแจ้งมาได้พี่ชัยเอ้ยนี่นะ
อืม
เอาไปถอดป้ายคืนเขายังไม่ได้ไปนั่นอยู่สามปีเลย
จักพันน่ะ รถอยู่เฮือนขนาดเก่าๆผมน่ะก็ยังสี่พันกว่าบาท
กฎหมายมัน
เขาไม่ถอดป้ายคืนเขาได้บัดนี้
มันลอย กฎหมายมันให้ลอยลอยใบสั่ง
บ่ไปต่อทะเบียนนะ
อืมสามปี ยังไปต่ออยู่ดอก
โอ้ยสิเป็นอย่างได้สามปีก็ต่อได้คือเก่าแหละ
เออเขาจะได้เงินเฮาเนาะ
อืม
บังคับทั้งอ้อมมาแล้ว
มันสิเป็นหยัง ได้สามปีแล้วเขาก็หักนั่นน่ะ
หักค่าย้อนหลังอีก
อืม
เออบ่หลายดอก
อืม
เคยเสียอยู่
พวกเอ่อ รถพวกเขาแจ้งจอดก็ไปแจ้งจอด ไปเล่นกับพวกรถทัวร์รถทัวร์โควิดแบบนี้ก็
อืม
ไปเสียโหภาษีแต่ละปีโอ้หูลูกเด้อ
แม่นแล้วหูลูกเลย
ไปแจ้งจอดแล้วถอดป้ายนะ
อืม
ไม่ได้ตีรถ
ขออนุญาตลงคลิปนะ
มุ่งไปย่องไปเอารถ กระบะตอน